สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ครับ
สวัสดีค่ะแม่เดือนค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกัน
เรื่อง พญานาคค่ะ
พญานาค
อืม
พญานาคที่เป็นแบบงูตัวใหญ่เหรอหรือไง
ใช่ใช่ใช่งูตัวใหญ่ที่มีเกล็ด
ที่มีเกล็ดใช่ไหมฮะ
มีหลายๆสี
ไม่ใช่พญานาคที่เป็นแบบว่าหัวงูอย่างนี้ไหม
ค่ะ ใช่
เป็นหัวงูอย่างเงี้ย
มีหงอนค่ะต้องมีหงอน
ล่ะพญานาคก็คือพญานาคก็คือตัวงู
ใช่งูใหญ่งูยักษ์
หรือ พญางูยักษ์
ที่มีหงอน
ที่มีหงอนนะครับ
ใช่
ที่โบราณโบราณเขาว่ากันว่า
อยู่แถว
ใครมีพญานาคบูชาจะมีโชค
มีโชค
มีลาภ
ร่ำรวย
อ่า
อ่า
ลาภนี่คือลาภอะไร
ไม่ใช่ลาบหมูลาบไก่นะคะ
<laughs> ไม่ใช่นะครับอ่ะ
<laughs> ราบลาบหมายถึงลาบโชคลาภมีเงินมีทอง
อืม อ่า ครับ อ่ะเรื่องของเรื่องก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันด้วยเรื่องของเพลงใหม่ของอายสกุณาพร
ใช่
ชื่อเพลงว่า
อะไรนะ
ใจเสาะบนเกาะ
บนเกาะนาคีค่ะ
อ่านะครับใจเสาะบนเกาะนาคีเนี่ยเป็นเพลงที่ คุณแม่ฟังแล้วเนาะ แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยน้องร้องได้เพราะมากๆเก่งเป็นเด็กผู้หญิงที่เก่งมากๆครับ
ฟังแล้ว เก่งมาก น้องเขาเก่งนะคะ ตัวแค่เนี้ย อายุน้อยแต่มีความสามารถมาก
เขาเรียกว่าเด็กมหัศจรรย์
ใช่
นะ
อนาคตข้างหน้าอีกไกล
เขาเกิดมาเพื่อเป็นนักร้องจริงๆ
ใช่
นะแล้ว ใครที่ร้องเพลงเกี่ยวกับพญานาคอันนี้คือความเชื่อนะความเชื่อโดยทั่วไปเนี่ย องค์มักจะลงนะ เขาบอกมาอย่างนี้นะ เหมือนกับรูป portrait ที่น้องอายปล่อยออกมาเนี่ยคือองค์ลงแบบสวยสง่ามากๆเลย
อืม
แม่เห็นหรือยัง
เห็นเห็น
อ่า คือแม่มีความเห็นว่าอย่างไรเวลา เวลาเข้าไปในถ้ำพญานาคหรืออะไรที่เกี่ยวกับตัวพญานาคหรือนาคีอะไรก็แล้วแต่ตามวัดตามสถานที่ที่แม่เคยไปเนี่ย
ที่เราเห็นเนี่ยเราเราจะรู้สึกมีความรู้สึกเลยว่าโอ้โห
เออ
ขนลุก
เออขนลุก
อืมมันเป็นไปไม่ได้นะสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้บางคนเขาไม่เชื่อถือกันแต่เราคิดว่าสิ่งลี้ลับมันมี
อ่า อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อ่ามันมี คนที่เขาสร้างเขาจินตนาการสร้างแล้วเขาสร้างออกมาสวยมากเหมือนอย่างวัดใกล้ๆบ้านเนี่ยใกล้ๆบ้านเนี่ยแม่ไป
อืม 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 ครับ
แม่ไปมา
อืม
อืมสวยสวย ยังนึกเลยว่าคนที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขา
อ่า
เก่งมากแล้วเขาอาจจะมีจินตนาการ นั่งนึกภาพแล้วเขาก็วาดมันในจินตนาการของเขาอาจจะมีสเก็ตภาพมั่งอะไรบ้างแต่ถ้าเขาไม่มีจิตใต้สำนึกที่ดีตรงนี้เขาจะวาดออกมาไม่สวย
อืม
แต่อันนี้ในจิตสำนึกของเขาเขาคงคิดอ่ะเขาคงวาดมาสวยมากเลย
มีคำถาม จากแฟนคลับบางคนว่าน้องอายมีองค์พญานาคหรือเปล่า
ก็ก็อาจจะมีนะ เราก็ไม่รู้เขา
ท่านผู้ชมครับใครรู้ช่วยตอบทีนะครับว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรแห่งเสียงวิหกเนี่ยมีองค์พญานาคหรือเปล่า
อ่า ถ้าเขาไม่มี
นะ
เขาก็คงแบบ
เหมือนเขาจะมีนะเพราะว่าเขา
ไม่ไม่ทำผลงานออกมาสวยหรอก
เขาเป็นเด็กที่แบบ
ใช่ไหม
มันไม่ใช่เด็กธรรมดาแล้วอะ
อืม
เออเวลาเขาร้องเพลงเขาแสดงท่าทางองค์ประกอบอะไรของเขาแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรเงี้ยมันมีมนต์ขลัง
สวยใช่
เหมือนนกพงศกรอ่ะมันมีมนต์ขลัง
อืม
เนี่ยมันเหมือนกับนะมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆซึ่งหลายคนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปุ๊บจะขึ้นมาบนเวทีแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วจะมาร้องเพลงแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วมีออร่าได้เลยนะมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ของแบบนี้คือมันอยู่ที่คนด้วย
อ่า ใช่
ไม่ใช่ว่าใครจะมาหยิบจับเพลงแล้วแบบร้องเพลงง่ายๆเลยมันไม่ใช่
เอามาร้องเลยอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกอืม
ทุกอย่างคือมันเฮ้ยมันเหมือนกับ sense นะใช่ไหมแม่มันเหมือนกับ
ใช่ใช่
sense เราฟังเฮ้ย sense ของเรามันมันสัมผัสได้ว่าเฮ้ยน้องเขามีองค์มีของหรือเปล่าแล้วตัวของน้องเองเขามีความสามารถเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วด้วยความที่ว่าน้องร้องเพลงเกี่ยวกับนาคีเกี่ยวกับพญานาคอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันดูขลังดูแบบ เพลงของน้องเนี่ยมันจะต้องดังต้องปังแน่นอน
ต้องดังแน่นอนใช่
นะ อืม
ไม่ผิดหวังแน่นอนเราต้องคอยชมคอยฟัง
อืม วัดที่แม่เคยไปวัดอะไรนะที่ว่าเกี่ยวกับพญานาคอะที่มีลูกแก้วอะ
วัด เอ่อ อยู่แถวอุตรดิตถ์นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าใช่วัดเขาเรียกวัดพลอย
อุตรดิตถ์ใช่เหรอ อืม วัดพลอยปะ
วัดพลอยอะไรนะเดี๋ยว พลอยอะไรนะ
ที่มีเกล็ดเกล็ด
ใช่ใช่ที่มีพญานาคล้อมรอบองค์พระ
พญานาคอ่า อันนั้นก็สวยนะครับสวย
อะไรนะสวยมากเลยต้องอยากให้
อืม
ผู้คนนะคะถ้าที่แบบ อยู่ใกล้ๆเนี่ยลองไปดูวัดนี้มากสวยมากจริงๆแม่ไปมาสองสามครั้งแล้ว
อ่า ครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ฝาก เพลงของน้องอายแล้วกันชื่อเพลงว่าใจเสาะบนเกาะนาคีนะครับยังไงก็ช่วยไปปั่นวิวแล้วกันเดี๋ยวผมกับแม่เดือนจะปั่นวิวให้กับน้องอาอายนะครับแล้วยังไงท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับติดตามผมนะครับได้ทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่า
บนเกาะนาคีค่ะ
Facebook นะครับหรือทางช่องนี้นะครับก็คือดาราอ่าไม่ใช่ครับหมอลำพาไปเพลิน
ไม่ใช่
Channel นะครับ
<laughs> ช่องเก่านะเข้าไปแล้ว
อันนั้นไปแล้ว โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแม่เนาะเดี๋ยวเจอกันใน
ค่ะค่ะ
อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ